สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัว kunya Channel นะคะ เมนูวันนี้ก็คือ ทำพะแนงเนื้อค่ะ เนื้อนี่เราก็จะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ ต้องเลาะออกให้หมดนะคะ เอาเฉพาะเนื้อเนื้อเลยค่ะ แล้วก็เวลาหั่นก็ให้หั่นทางขวาง แล้วก็ให้ชิ้นบางๆหน่อยนะคะ ใช้พริกหยวกช่วยด้วยอีกอันหนึ่ง แล้วก็ ใบมะกรูดซอย แดง เขียวซอย ตาลโตนด kunya Channel ทุบ ให้เขาละเอียดพอประมาณใส่พริกแกงพะแนงนะคะ หัวกะทิแล้วก็มีส่วนที่เป็นหางกะทิด้วยค่ะ ซุปก้อนเพื่อให้รสชาติ เข้มข้นนะคะ มีความอร่อยขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ ใช้ไฟสูงนะคะ เราก็จะลดลงมาเป็นไฟกลางนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้กะทิแตกมัน บางคนเขาก็ไม่ชอบกะทิแตกมันเยิ้มนะคะ ชอบข้นๆ ข้นๆของกะทิ แต่วันนี้เราเอาพอประมาณนะคะ ตามความชอบของแต่ละคนนะคะ พอกะทิแตกมันได้ที่แล้วเราก็จะเอาพริกพริกแกงพะแนงลงผัดค่ะ หอมเตะจมูกเลยค่ะ แห้งไปแล้วก็เติม กะทิลงไปอีกนะคะ เราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนค่ะ พอเราผัดพริกแกงได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะ เอาเนื้อลงใส่นะคะ มันแห้งไปแล้วก็จะเอาหางกะทิใส่ค่ะ พอน้ำกลับมาเดือดเราก็จะเริ่ม เริ่มปรุงเลยนะคะ เอาน้ำตาล โตนดใส่ลงไปค่ะ กะประมาณเอานะคะ ก็จะคนให้น้ำตาลละลาย พริกหยวก อันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ kunya Channel จะใส่ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบ อ่า แล้วก็ซุปก้อนลงไป ผงปรุงรส ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใบมะกรูดค่ะ พริก ชิมรสค่ะ คือพริกแกงเขาจะมีเกลืออยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำปลา ก็พอดีเลยค่ะ ออกรสพอดี เทคนิคสุดท้ายก็คือ ก่อนจะปิดไฟก็จะเติมหัวกะทิลงไป อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะ ข้น ก็เสร็จแล้วค่ะ